ในคาถาหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบหกกล่าวต่อไปว่าบุคคลผู้สันโดษด้วยผลไม้ ที่มีอยู่ตามธรรมชาติเลี้ยงชีพไม่เนื่องด้วยผู้อื่นละความละโมบในอาหารเสียได้ย่อมเป็นมุนีในสี่ทิศเนี่ยนะคนที่ไม่เดือดร้อนในเรื่องอาหารไม่ลำบากเรื่องอาหารอย่างไรก็ทานได้เนี่ยที่ไหนก็อยู่สบาย มุนีย่อมละความอยากในรสการเลี้ยงชีพของท่านจึงบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นแลจึงไม่ควรดูหมิ่นการบริโภคผลไม้ที่มีอยู่ตามธรรมชาติเนี่ยนะอันนี้พูดตามภาษาฤาษีที่เกิดในยุคสมัยที่ผลไม้มันดกมาก สมัยนี้ยังนึกไม่ออกว่าป่าไหนจะมีผลไม้ให้ไปอยู่ทานสบายๆเนี่ยหายากมาก บทว่าประธานังนะไปอยู่ภายใน ท่านสุเมธเนี่ยประพฤติอยู่อย่างนี้ไม่นานนักเพราะอะไรเพราะท่านมีสันโดษในเครื่องนุ่งห่มสันโดษในที่อยู่สันโดษในอาหารก็ประพฤติตามอริยวงศ์หมดแล้วนะแล้วสุดท้ายท่านก็เป็นผู้ที่ยินดีในภาวนา มันไม่นานนักก็บรรลุสมาบัติแปดอภิญญาห้าภายในเจ็ดวัน อันนี้สำหรับผู้ที่ตั้งความเพียรในการอบรมสมถะและวิปัสสนาท่านไม่ต้องไปศึกษาไปร่ำไปเรียนที่ไหนมาอีกแล้วเพราะว่าโดยหลักการเนี่ยท่านเรียนจบมาตั้งแต่เป็นฆราวาสหมดแล้วเนี่ยนะก่อนที่จะออกบวชอยู่แล้ว ท่านสุเมธนั้นอยู่ในอิริยาบถนั่งยืนและเดินเท่านั้นเอง ท่านสุเมธปฏิเสธการนอนยังวันคืนให้ล่วงไปด้วยการนั่งการยืนการเดินเท่านั้นจึงบรรลุกำลังแห่งอภิญญาได้ภายในเจ็ดวันเท่านั้นก็แลเมื่อสุเมธดาบสบรรลุกำลังแห่งอภิญญาอย่างนี้ก็ยับยั้งอยู่ด้วยความสุขในสมาบัติเนี่ยนะมีความสุขในการเข้าปฐมฌานออกจากปฐมฌานเข้าทุติยฌานออกจากทุติยฌานเข้าตติยฌานออกจากตติยฌานเข้าจตุตฌานออกจากรูปฌานเข้าอากาสานัญจายตนะเข้าวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเข้าเนวสัญญานาสัญญายตนะแล้วก็เข้าสลับ เข้าลงอีกนะสมาบัติที่แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งบางทีก็เข้าสลับหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด แปดหรือว่าแปด หก ห้า สี่ สาม สองอะไรเงี้ยก็ขึ้นสลับสลับยังไงก็ได้จนชำนาญแล้วบางทีสลับฌานบางทีก็สลับกสิณนะอันนี้นี่เรียกว่าอย่างที่กล่าวเมื่อกี้เรียกว่าสลับฌาน อีกวิธีหนึ่งก็เป็นการเข้าสลับกสิณ คือการเข้าเนี่ยนะ คือการเข้าฌานเนี่ยมันมีแบบเข้าเข้าสลับฌานเนี่ยนะคือเข้าสลับเช่นหนึ่ง สาม หก ห้าเป็นต้นเนี่ยนะหนึ่ง สาม ห้า เจ็ดแล้วก็ไปเข้าแปด แปด หก สี่ สองแล้วก็สลับขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นเรียกว่าสลับตัวฌานอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองสลับกสิณเนี่ยนะสลับกสิณก็คือสลับจากปฐวีเป็นอาโปจากอาโปเป็นเตโชจากเตโชเป็นวายโยจากวายโยเป็นสีเขียวสีเขียวสีเหลืองสีแดงแล้วก็เข้าสลับสีเนี่ยนะเข้าสลับสีก็เข้าสลับฌานเข้าสลับฌานเข้าสลับสีเนี่ยนะท่านต้องเป็นคนที่ชำนาญทางใจอย่างมากเลยนะ ผู้ที่ชำนาญทางใจอย่างสูงจึงจะทำได้ แล้วก็พร้อมที่จะเพิกจากกสิณเหล่าใดเข้าอารูปสมาบัติได้หมดเลย อันนี้เรียกว่าชำนาญมากเรียกว่าเล่นกีฬาฌานใช้เวลามากนะในการฝึกอย่างนี้แต่ว่ามันมีความสุขที่สุดในเรียกว่า ในโลกนี้นะสำหรับผู้ที่มีความสุขทั่วๆไปเนี่ยผู้ที่เข้าฌานเล่นฌานสลับฌานเนี่ยมีความสุขที่สุดแล้วเนี่ยนะ ครั้งนั้นพระศาสดาพระนามว่าทีปังกรผู้ทำการสงเคราะห์ชนทั้งปวง ผู้ทรงกำจัดภัยแก่พลแห่งมาร ขออภัยทรงทำภัยแก่พลแห่งมารทรงทำประทีปคือพระญาณเสด็จอุบัติเกิดขึ้นในโลกก็สมัยนั้นมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกใช่ไหมพระนามว่าทีปังกร คำว่าศาสดาแปลว่า แปลว่าอะไรแปลว่าผู้สอนประโยชน์ทั้งหลายประโยชน์โลกนี้ประโยชน์โลกหน้าและก็ประโยชน์อย่างยิ่งเรียกว่าพระศาสดาเรียกว่าครูนั่นแหละ หรืออีกในหนึ่งก็คือผู้นำพวกนำพวกออกจากวัฏฏะทั้งหลาย ทีปังกรเนี่ยโดยศัพท์แปลว่าผู้สร้างประทีปขึ้นเนี่ยนะผู้ทำดวงประทีปให้เกิดขึ้น ทีปะก็คือประทีป อ่ะนะ กระก็คือผู้อ่ะผู้ทำประทีปให้เกิดขึ้นนั่นเอง พระองค์เนี่ยผู้กระทำการสงเคราะห์คือผู้มีใจกรุณาต่อชนทั้งปวง ภัยคือมารและเสนามารพระองค์ก็กำจัดได้เสร็จแล้วพระองค์ทำประทีปคือพระญาณให้สว่างขึ้นแล้วพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นก็อุบัติขึ้นในโลกนะอิทาตถาคโตโลเกอุปันโนก็คือพระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกเนี่ย อันนี้เป็นการพูดโดยสังเขปเท่านั้นแต่การกล่าวตามลำดับเรื่องพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นมีดังนี้อันนั้นก็คือมาดูประวัติของพระพุทธเจ้าพระนามว่าทีปังกร พระโพธิสัตว์พระนามว่าทีปังกรพระองค์นี้บำเพ็ญบารมีมาสามสิบทัศดำรงอยู่ในอัตภาพเสมือนอัตภาพของพระเวสสันดรทรงให้มหาทานเป็นเหตุให้แผ่นดินไหวเป็นต้นแสดงว่าพระโพธิสัตว์ ทุกพระองค์เนี่ยนะชาติสุดท้ายจะคล้ายๆพระเวสสันดรหมด นะชาตินั้นจะต้องมหาบริจาคที่ยิ่งใหญ่เป็นการบริจาคที่เป็นเหตุให้แผ่นดินไหว อันนี้แหละเป็นกำลังอันหนึ่งที่กล่าวอ้างไว้ต่อสู้กับพญามารว่าพระองค์เนี่ยได้ให้ทานเพื่อโพธิบัลลังก์ตรงนี้แหละก็อาศัยทานที่ได้บริจาคไปที่เกิดแผ่นดินไหวนั่นแหละเป็นกล่าวอ้าง อันเมื่อพระองค์เนี่ยนะบำเพ็ญมหาทานบริจาคบุตรภริยาสัสดกมหาทานเป็นต้นสิ้นสุดพระชนมายุก็บังเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตดำรงอยู่ในสวรรค์ชั้นดุสิตจนตลอดพระชนมายุห้าร้อยเจ็ดสิบหกล้านปี ในพอครบอายุไขของเทวดาชั้นดุสิตแล้วเทวดาในหมื่นจักรวาลก็มาประชุมกันกล่าวว่า กาโลยังเตมหาวีระอุปัชชมาตุกุชยังสเทวกังตาริยันโตพุทธสุอมตังปะทัง แปลว่าข้าแต่พระมหาวีระอันนี้เป็นคำของเทวดาในหมื่นจักรวาลพร้อมกันมาที่สวรรค์ชั้นดุสิตเพื่ออาราธนาว่ามหาวีระข้าแต่พระองค์ผู้แกล้วกล้า คือองอาจกล้าหาญจริงๆนะถ้าไม่กล้าขนาดนี้จะสร้างบารมีได้ยังไงเนี่ยนะเพราะว่าบารมีที่ทำเนี่ยเป็นการงานของคนกล้าจริงๆบัดนี้เป็นกาละอันสมควรสำหรับพระองค์โปรดเสด็จอุบัติในพระครรภ์ของพระมารดาเถิด พระองค์เมื่อทรงยังโลกพร้อมทั้งเทวโลกให้ข้าม ข้ามอะไรข้ามโอคะหรือข้ามสงสารโอคะหมายถึงอะไรสมุทัยสัจจะ สงสารก็คือทุกขสัจจะขอให้พระองค์เนี่ยข้าม ทุกข์ข้ามสมุทัยแล้วก็โปรดตรัสรู้อมตะบทคือนิพพานเถิดนะกล่าวแบบย่อๆก็คืออาราธนาให้พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้อริยสัจนั่นแหละให้ข้ามโอคะคือสมุทัยสัจสงสารคือทุกขสัจตรัสรู้นิพพานคือ อมตะบทแต่การที่จะข้ามโอคะ ข้ามสงสารตรัสรู้อมตะบทนั้นต้องเกิดจากการแทงตลอดอริยมรรคเกิดจากการเจริญอริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดเนี่ยนะอันที่สำคัญเนี่ยก็โดยหลักการก็พอรู้อยู่แล้วแต่ว่าที่สำคัญก็คือการเจริญอริยมรรคที่เป็นข้อปฏิบัติเพื่อ ข้ามโอคะสงสารเพื่อตรัสรู้พระนิพพาน พระโพธิสัตว์พระองค์นั้นเนี่ยนะคือพระโพธิสัตว์ทีปังกรนั้นก็รับคำของเทวดาแล้วพระองค์ก็พิจารณามหาวิโลกนะห้าประการซึ่งเราเคยกล่าวมาแล้วในหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เนี่ยนะ หลังจากพิจารณาดูมหาวิโลกนะเสร็จแล้วก็จุติจากดุสิตสวรรค์ถือปฏิสนธิใน พระครรภ์ในดาวนักษัตริย์เดือนอาสาฬหะหลังเดือนอาสาฬหะ แปลว่าพระองค์เกิดในพระครรภ์ของพระพุทธมารดา วันเพ็ญเดือนแปดเนี่ยนะวันเพ็ญเดือนแปดวันเมื่อวันเพ็ญเดือนแปดก็อยู่ในพระครรภ์ของพระนางสุเมธาเทวี มเหสีในสกุลของพระราชาพระนามว่าสุเทวะผู้เป็นพระราชบิดาเนี่ยนะเป็นพุทธบิดาผู้เป็นเทพแห่งนรชนเทพก็คือเป็นสมมุติเทพที่หมู่ชนทั้งหลายก็นับถือว่าเป็นเทวดาเนี่ยนะเรียกว่าเทวดาในหมู่มนุษย์ เหมือนท้าววาสุเทพผู้พิชิตด้วยความเจริญแห่งยศของพระองค์ในกรุงรัมมวดีเนี่ยนะ มีพระราชบริวารหมู่ใหญ่คอยบริหาร ตอนที่พระองค์ประสูติก็ไม่แปดเปื้อนด้วยของไม่สะอาดอะไรอะไรในพระครรภ์ของพระมหาเทวีเหมือนก้อนแก้วมณีก็อยู่ในครรภ์ตลอดทศมาสสิบเดือนก็ประสูติจากพระครรภ์ของพระนางเหมือนดวงจันทร์ในฤดูศาสตร์โคจรไปในหลืบเมฆเนี่ยนะ ดวงจันทร์ในฤดูศาสตร์เป็นอย่างไรก็ดูว่าวันเพ็ญเดือนที่แล้วกับวันเพ็ญที่จะถึงวันที่ วันที่เท่าไหร่ที่สิบใช่ไหม นะที่สิบตอนกลางคืนนี่ก็ไปดูเอากันแล้วกันว่าถ้าไม่มีเมฆมีหมอกในดวงจันทร์เป็นอย่างไรตอนที่พระพุทธเจ้าประสูติก็ลักษณะนั้น บุพนิมิตสามสิบสองประการปรากฏเป็นปาฏิหาริย์ของพระทีปังกรราชกุมารพระองค์นั้น ทั้งขณะปฏิสนธิทั้งขณะประสูติ นะขณะที่เกิดในพระครรภ์ก็มีปาฏิหาริย์สามสิบสองอย่าง ขณะที่ประสูติจากพระครรภ์ก็มีปาฏิหาริย์สามสิบสองประการเป็นฐานะสี่เหล่านี้ คืออะไรบ้างบอกว่าเมื่อพระสัพพัญญูโพธิสัตว์ทุกพระองค์เสด็จสู่พระครรภ์พระพุทธมารดาอันนี้หนึ่ง จะเกิดบุพนิมิตสามสิบสองอย่างเหมือนกันเกิดปาฏิหาริย์สามสิบสองอย่างเนี่ยนะสองขณะที่ประสูติสามตรัสรู้สี่ประกาศพระธรรมจักร แต่ว่าเหตุการณ์เหล่านี้สุเมธบัณฑิตไม่รู้เลยมัวแต่มีความสุขในฌานเนี่ยนะ เพราะฉะนั้น จึงแสดงบุพนิมิตสามสิบสองประการในการประสูติของ ทีปังกรราชกุมารโพธิสัตว์ปรากฏแล้วดังนี้ว่า เมื่อพระทีปังกรราชกุมารผู้ทำความงามผู้ทำความเจริญผู้ทำความสงบประสูติแล้ว นะยกย่องมากเลยนะผู้ทำความงามเราความงามทั้งมวลในโลกเกิดขึ้นเพราะพระองค์ผู้สร้างความเจริญความเจริญคือโดยเฉพาะฝ่ายกุศลแล้วก็ผู้สร้างความสงบให้แก่โลกประสูติแล้วครั้งนั้นหมื่นโลกธาตุก็สะเทือนสะท้านหวั่นไหวโดยรอบ นะหวั่นไหวโดยอาการหกใช่ไหม เรียกว่าเหมือนกับเรือเหมือนกับเรือโคลงนั่นแหละเหมือนเรือโคลงอ่ะจำง่ายๆดี ครั้งนั้นเทวดาในหมื่นจักรวาลก็พากันมาประชุมในจักรวาลเดียวเทวดามาร่วมประชุมในหมื่นจากหมื่นจักรวาลเหมือนอย่างว่า ในยุคสมัยที่คนชื่นชมดอกบัวมากเนี่ยนะแหมใครก็อยากจะมาดูดอกบัวพิเศษว่าไม่รู้กี่ล้านปีจะออกมาดอกหนึ่งที่บานแล้วงดงามแหละทุกคนก็จะมาดูกันฉันใดเทวดาในหมื่นจักรวาลก็มาดูพระโพธิสัตว์ผู้ประดุจดอกบัวฉันนั้นนั้นเทวดาหมื่นจักรวาลมาประชุมกัน พอพระมหาสัตว์ผู้เป็นพระโพธิสัตว์ประสูติเทวดาทั้งหลายคือท้าวพรหมเป็นต้นเนี่ยนะก็รับก่อนภายหลังพวกมนุษย์จึงรับพระองค์ตามมา ขณะนั้นกลองหุ้มหนังและกลองทั้งหลาย ช่องพิณและพิณทั้งหลายอันใครๆไม่ได้ประโคม ก็ดังขึ้นเนี่ยนะเสียงกลองเสียงอะไรทั้งหลายเหล่านี้ก็ดังขึ้นเครื่องอาภรณ์ทั้งหลายที่ใครๆไม่ได้แตะต้อง ก็ส่งเสียงร้องอย่างไพเราะไปรอบๆนะแล้วแปลว่าเครื่องดนตรีทุกชนิดเนี่ยดังขึ้นเองบรรเลงขึ้นเองอย่างไพเราะสนอโสต เครื่องพันธนาการทั้งหลายทุกแห่งก็ขาดหลุดไปเนี่ยนะก็พวกโซ่ตรวนที่เขาดักล่ามสัตว์ผูกสัตว์ก็หลุดไปหมด โรคภัยทั้งปวงก็หายไปเองคนตาบอดแต่กำเนิดก็มองเห็นรูปทั้งหลายหมายก็พอเห็นรูปทั้งหลายเสร็จแล้วก็บอดต่อ ไม่ใช่ว่าหายตลอดเวลาเนี่ยนะก็คือตอนที่บอดนั้นก็พอเห็นรูปได้ว่าอะไรเป็นอะไรเสร็จแล้วก็บุพนิมิตนี้หายไปก็บอดต่อ คนหูหนวกก็ได้ยินเสียงรอบตัวเนี่ยนะมีโอกาสได้ยินเสียงกับเขาบ้างก็ตอนนี้แหละ คนใบ้แต่กำเนิดก็มีสติระลึกได้ นะก็หลงลืมอะไรมาก็นึกออกอะไรบ้างก็ตอนนั้นแหละคนขาพิการก็ใช้เท้าเดินได้ นะกระโผลกกระเพลกมาเต็มทีเป็นโปลิโอก็จะจะเดินได้ในตอนนั้นเสร็จแล้วก็เป็นต่อเนี่ยนะ เรือก็เดินไปต่างประเทศแล้วก็กลับท่าเรือสุปัตตนะได้อย่างรวดเร็ว รัตนะทุกอย่างทั้งที่อยู่ในอากาศทั้งที่อยู่ที่ภาคพื้นดินก็เรืองแสงได้เองไปรอบๆไฟนรกอันร้ายกาจก็ดับเออนี่ดี ไฟนรกดับเลย แล้วก็แม่น้ำในแม่น้ำทั้งหลายก็ไม่ไหลปกติน้ำไหลเชี่ยวก็ไม่ไหลแสงสว่างอันโอฬารไพบูลย์ก็ได้มีแล้วในโลกันตริกะนรก แม้ที่มีทุกข์ไม่ว่างเว้นในครั้งนั้น นะก็แสดงว่าทุกข์ที่มันเคยเจ็บปวดเดือดร้อนในโลกันตนรกก็หายไป ครั้งนั้นมหาสมุทรนี้ก็มีเกลียวคลื่นระลอกสงบทั้งน้ำก็มีรสจืดอร่อยด้วยเนี่ยนะเรียกว่าน้ำทะเลจืดเลยตอนนั้น ลมที่พัดแรงหรือร้ายกาจก็ไม่พัดต้นไม้ทั้งหลายก็ออกดอกบานสะพรั่งดวงจันทร์พร้อมทั้งดวงดาวก็จรัสแสงยิ่งแม้แต่ดวงอาทิตย์ก็ไม่ร้อนแรงฝูงนกก็ร่าเริงลงจากฟากฟ้าและต้นไม้มาอยู่ที่พื้นดินเบื้องล่างเมฆฝนที่อยู่ในสี่ทวีปก็หลั่งฝนน้ำฝนรสอร่อยไปโดยรอบ เทวดาทั้งหลายอยู่ในภพภพทิพย์ของตนมีจิตเลื่อมใสก็พากันฟ้อนรำขับร้องประโคมโห่ร้องอ่ะนะสรวนเสรกันอึ้งมี สรวนเซก็สรวนเนี่ยภาษาเขมรแปลว่าสนุกมากนะสรวนแหละนะแปลว่าสนุกมากเหมือนกันร้องโอ้มีความสนุกเพลิดเพลินนั่นเอง นะไม่รู้ว่าสรวนเลยไม่รู้จะเขียนว่ายังไงก็เลยเขียนว่าสรวน เขาว่าในในขณะขณะนั้นเนี่ยนะประตูเล็กประประตูเล็ก บานประตูใหญ่ก็เปิดได้เอง เขาก็กล่าวกันว่าความอดอยากหิวกระหายก็ไม่ได้บีบคั้นมหาชนไม่ว่าในโลกใดๆเปรตรู้สึกอิ่มบ้างก็ตอนนี้แหละเหมือนกัน ส่วนหมู่สัตว์ที่เป็นเวรกันเป็นนิจก็ได้เมตตาจิตเป็นอย่างยิ่งนะเรียกว่าไม่เคยนึกรักศัตรูอย่างเหมือนครั้งนี้มาก่อนเลย ฝูงกาก็เที่ยวไปกับฝูงนกเค้าแมวปกตินี่คู่เวรกัน ฝูงหมาป่าก็ยิ้มแย้มกับฝูงหมูนะหมูกับหมาปกติไม่ค่อยอะไรนะ เจอหน้ากันก็ต้องเห่าต้องหอมนี่แหละแต่วันนี้ก็ยิ้มแย้มใส่กันบ้าง งูมีพิษทั้งงูไม่มีพิษก็เล่นหัวกับพังพรทั้งหลายปกติงูกับพังพรนี่คู่เวรกัน ฝูงหนูบ้านก็มีใจคุ้น สนิทก็จับกลุ่มกันเล่นหัวใกล้แมวว่าหนูกับแมวเนี่ยปกตินี่คู่เวรกันเลยก็พอคุยกันได้บ้างก็ตอนนี้แหละ ความกระหายน้ำในโลกของปีศาจคือเปรตเนี่ยนะที่ไม่ได้น้ำมาเป็นพุทธันดรก็หายไป อดอยากหิวโหยเป็นพุทธันดรเลยนะ คนค่อมก็มีกายงามสมส่วนคนใบ้ก็พูดได้เพราะเนี่ยนะ ก็มีตอนนี้แหละนะพิเศษ ส่วนหมู่สัตว์ที่มีจิตเลื่อมใสก็กล่าวปิยวาจาแก่กันและกันโอ้ทุกคนก็พูดถึงคำด้วยคำที่เป็นที่รักใช้แต่คำที่อีกฝ่ายสบายใจ ฝูงม้าที่มีใจร่าเริงก็ลำพองร้องแม้ฝูงช้างใหญ่เมามันก็ทรงเสียงโกญจนาทรอบรอบหมื่นโลกธาตุก็เกลื่อนกลาดไปด้วยจุนจันหอมกรุ่นอบอวนไปด้วย อบอวนหวนหอมไปด้วยกลิ่นดอกไม้หญ้าฝรั่นและธูป หญ้าฝรั่นไม่รู้หอมยังไงนะแต่ธูปนี้ก็ธูปมีหลายประเภทนะ ธูปโยมสุพรรณีหรือเปล่าหอมแบบนั้นนะ มีมาลัยเป็นธงใหญ่ๆก็งดงาม พวกนี้เป็นบุพนิมิตเนี่ยว่าพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ตอนที่ประสูติสู่ครรภ์นี่จะมีบุพนิมิตสามสิบสองอย่างนี้นะ คลอดจากครรภ์ก็เป็นอย่างนี้ตอนตรัสรู้ก็เป็นอย่างนี้ตอนแสดงธรรมจักรก็เป็นอย่างนี้นะเหตุการณ์เหล่านี้จะมีขึ้นสำหรับ พระโพธิสัตว์และพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เนี่ยนะเฉพาะชาติสุดท้ายนะ ยกตัวอย่างว่าทุกอย่างมันเป็นเครื่องหมายหมดเลยเป็นเครื่องหมายบอกอะไรบ้างเช่นอย่างแรกความไหวแห่งแผ่นแห่งหมื่นโลกธาตุเป็นบุพนิมิตแห่งการได้พระสัพพัญญุตญาณมันหมื่นโลกธาตุหวั่นไหวประกาศว่าสัพพัญญุตญาณเนี่ยรอบรู้สิ้นเชิง อย่างที่สองการประชุมเทวดาทั้งหลายในในหมื่นจักรวาลเนี่ยมาจากหมื่นจักรวาลมารวมอยู่ในจักรวาลเดียวเป็นบุพนิมิตแห่งการประชุมพร้อมเพรียงการรับธรรมในกาละที่พระองค์ทรงแสดงพระธรรมจักรเพราะฉะนั้นตอนที่แสดงธรรมจักรเทวดานี่มาหมื่นจักรวาล อย่างที่สามการรับของเทวดากรเป็นบุพนิมิตแห่งการได้รูปาวจรฌานสี่คือคือเทวดารับตอนที่พระองค์ประสูติจากครรภ์เนี่ยเทวดารับแล้วก็ยื่นให้มนุษย์เนี่ยการที่เทวดารับก่อนเป็นเครื่องหมายว่ารูปาวจรฌานสี่ว่าพระพุทธเจ้าจะได้ฌานสี่ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน และพวกมนุษย์รับในภายหลังอันนี้เป็นบุพนิมิตแห่งการได้อรูปฌานสี่คืออากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินและเนวสัญญานาสัญญายตนะ ห้าการประโคมของกลองหุ้มหนังและกลองทั้งหลายได้เองกลองดังเองเนี่ยนะอันนี้เป็นบุพนิมิตแห่งการยังมหาชนให้ได้ยินเสียงกลองธรรมขนาดใหญ่ก็คือเสียงประกาศอมตะธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือหลังจากที่พระองค์ตรัสรู้ประกาศธรรมจักรเสียงกลองแห่งการประกาศอริยสัจจะดังกระหึ่มไปทั่วโลกพร้อมทั้งเทวโลกเป็นระลอกระลอกมาโดยลำดับจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะเสียงกลองแห่งธรรมเสียงกลองประกาศอริยสัจธรรมก็ดังมา เรื่อยๆเนี่ยนะ อย่างที่หกการบรรเลงเสียงเพลงได้เองของพิณและอาภรณ์เครื่องประดับคือเครื่องประดับเช่นกำไลมือเป็นต้นมันดังก้องแก้งก้องแก้งได้เองเนี่ยเป็นบุพนิมิตแห่งการได้อนุปุพพวิหารสมาบัติเป็น สมาบัติการเข้าอยู่ตามลำดับเข้าทุติยฌานต่อจากปฐมฌานเข้าตติยฌานต่อจากทุติยฌานเข้าจตุตถฌานต่อจากตติยฌานเข้าอรูปฌานต่อจากรูปฌานเป็นต้น นะการที่เสียงพิณมันดังเองแล้วก็เครื่องประดับเช่นกำไลมือกำไลทั้งหลายมันดังก้องแก้งก้องแก้งได้เองเนี่ยนะ อย่างที่เจ็ดการได้เครื่องเอ่อการที่เครื่องพันธนาการหลุดได้เองอันนี้เป็นบุพนิมิตแห่งการตัดอสมิมานะแม้โซ่ล่ามคอโซ่ตรวนล่ามคอล่ามมือล่ามขาเป็นต้นเนี่ยที่ผูกพันธนาการไม่ให้ไปไหนได้เนี่ยเหมือนกับอสมิมานะเนี่ยนะ บางคนเนี่ยเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฟังธรรมไม่ได้ก็เพราะมานะแท้ๆถูกผูกเอาไว้นะระดับเราแล้วเช่นเราแล้วไงเราไหนก็ไม่ทราบนะเรามานะนี่สิ บางทีก็ข้อแปดนะการปราศจากโรคทุกอย่างหมายความว่าโรคสงบหมดทุกอย่างของมหาชนเป็นบุพนิมิตแห่งการได้ผลแห่งสัจจะสี่เนี่ยนะก็คือผลแห่งการตรัสรู้อริยสัจทั้งหลาย ส่วนการได้เห็นรูปของคนตาบอดแต่กำเนิดเป็นบุพนิมิตแห่งการได้ทิพจักษุมีตาทิพย์การได้ยินเสียงหูของคนหนวก นะการได้ยินเสียงของคนหูหนวกเป็นบุพนิมิตแห่งการได้ทิพโสตธาตุเนี่ยนะมีหูทิพย์การเกิดอนุสติของคนใบ้แต่กำเนิดคือระลึกได้ถึงความหลังครั้งเก่าก่อนได้หมดอันนี้เป็นบุพนิมิตแห่ง สติปัฏฐานสี่การเดินไปได้ด้วยเท้าของคนพิการอันนี้เป็นบุพนิมิตแห่งการได้อิทธิบาทสี่การกลับมาสู่ท่าเรือสุปัตนะได้เองของเรือที่ไปต่างประเทศเป็นบุพนิมิตแห่งการบรรลุปฏิสัมภิทาสี่ การรุ่งโรจน์ได้เองของรัตนะหรือรัตนะเรืองแสงเรืองแสงออกมาเองนี้เป็นบุพนิมิตแห่งการสว่างไสวในธรรมทั้งหลายก็คือธรรมจักษุที่สว่างไสวมองเห็นอริยสัจได้การดับของไฟนรกเป็นการดับไฟสิบเอ็ดกองนะเป็นการดับไฟของราคะโทสะโมหะดับไฟชาติชรามรณะโสกปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสการไม่ไหลไปแห่งน้ำในแม่น้ำทั้งหลายเป็นบุพนิมิตแห่งจตุเวสารชยานญาณที่ทำให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงความเป็นผู้แกล้วกล้า แสงสว่างในโลกันตริกะนรกเป็นบุพนิมิตแห่งการกำจัดความมืดเขื่อวิชา แล้วเห็นแสงสว่างด้วยปัญญาด้วยญาณทั้งหลายเนี่ยนะเพราะว่าปัญญา เปรียบเหมือนแสงสว่างปัญญาอาโลโกปัญญาโอภาโสปัญญาปัจโชโตเนี่ยนะ ความที่มหาสมุทรเนี่ยมีน้ำที่มีรสอร่อยเป็นบุพนิมิตแห่งความที่ธรรมวินัยมีรสเดียวกันคือ วิมุตติรสรสคือพระนิพพานเป็นที่หลุดพ้นจากทุกข์แล้วก็คำสอนทั้งหมดประชุมลงที่พระนิพพานมีพระนิพพานเป็นประโยสาร ความไม่พัดแห่งลมเรียกว่าลมหยุดพัดครู่หนึ่งเนี่ยนะเป็นบุพนิมิตแห่งการทำลายทิฏฐิหกสิบสองเนี่ยนะทิฏฐิหกสิบสองปุพพันตะทิฏฐิสิบแปดอปรันตะทิฏฐิสี่สิบสี่อันนี้หก สิบแปดบวกสี่สิบสี่ก็เป็น สิบแปดบวกหกสิบสี่ก็เป็นสี่สิบสองเออหกสิบสอง สิบแปดบวกสี่สิบสี่เป็นหกสิบสองนั่นนะ ปุพพันตะทิฏฐิสิบแปดก็คือพวกอะไร เอ่อ อะไรนะสัสตทิฏฐิเอกัจจสัสตทิฏฐิอมราวิเคปะเนี่ยนะอธิจจสมุปปนะทิฏฐิ อปรันตทิฏฐิก็เช่นสัญญีวาทะอสัญญีวาทะเนวสัญญีนาสัญญีวาทะพวกอุเฉททิฏฐิทั้งหลายเนี่ยนะพวกนี้เป็นพวกทิฏฐธรรมนิพพาน พวกนี้ทิฏฐิหกสิบสองมันการไม่พัดแห่งลมเป็นเครื่องหมายที่พระพุทธเจ้าสามารถทำลายมิจฉาทิฏฐิหกสิบสองออกไปได้ ต่อไปความที่ต้นไม้ทั้งหลายออกดอกบาน ก็บอกว่าบุพนิมิตแห่งความที่ธรรมวินัยออกดอกบานโดยดอกคือวิมุตติมันเห็นดอกดอกอะไรนะดอกไม้ทำไมเขาชอบเอาดอกไม้มาบูชาพระพุทธเจ้าบูชาพระรัตนตรัยเพราะดอกไม้เบ่งบานแปลว่าดอกไม้คือวิมุตติได้เบ่งบานแล้วนึกถึงว่าดอกไม้บานคือการตรัสรู้ธรรมเนี่ยนะ ดอกไม้บานคือการตรัสรู้ธรรมะ ความจรัสแสงยิ่งของดวงจันทร์แม้ดวงจันทร์เนี่ยแผดแสงมากรุ่งเรืองมากอันนี้เป็นบุพนิมิตเครื่องหมายว่าพระองค์เป็นที่รักใคร่ของชนเป็นอันมากพระพุทธเจ้าผู้ประดุจดวงจันทร์เนี่ยนะเคยได้ยินว่าคนเกลียดดวงจันทร์ไหม เกลียดเหลือเกินความร้อนเนี่ยมันร้อนจริงๆเลยกลางวันอาจจะมีคนบ่นบ้างใช่ไหมแต่ว่าดวงจันทร์แผดส่องแสงเรืองรองงดงามยามค่ำคืนสว่างไสว ไม่เคยมีใครเกลียดเลยฉันใดพระพุทธเจ้าเป็นที่เจริญใจเป็นที่รักใคร่แห่งใจเหมือนกับดวงจันทร์เนี่ยนะ ความที่ดวงอาทิตย์สุกใสแต่ไม่ร้อนแรงนะส่องแสงสว่างจรัสมากแต่ว่าไม่ร้อนแรงเป็นบุพนิมิตความเกิดขึ้นแห่งความสุขทางกายและทางจิตใจเนี่ยนะเมื่อพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นในโลกประชาชนทั้งหลายได้รับความสุขเป็นอย่างมาก การโผบินจากท้องฟ้าเป็นต้นสู่แผ่นดินของฝูงนกนะนกก็โผลงมาสู่พื้นดินเนี่ยเป็นนิมิตแห่งการฟังพระโอวาทแล้วถึงสรณะด้วยชีวิตของมหาชน ข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตแด่พระพุทธเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตแด่พระธรรมขอมอบกายถวายชีวิตแด่พระสงฆ์ก็เหมือนกับว่าอาบนกบินจากท้องฟ้าลงสู่พื้นก็กล่าวถึงว่าประชาชนทั้งหลายจะถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะด้วยชีวิตเนี่ยนะรักพระรัตนตรัยเสมอด้วยชีวิต การตกลงมาแห่งเมฆฝน ที่เป็นไปในทวีปทั้งสี่หาใหญ่เนี่ยนะฝนหาใหญ่มากอันนี้เป็นกะฝนคือธรรมะขนาดใหญ่เนี่ยนะฝนแห่งธรรมอมตะธรรมก็โปรยตกลงมาทั่วทุกหนทุกแห่งไปหมดเลย